เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทจาก 7 โครงการประกอบด้วย โครงการอุปสมบทบูชาธรรมวันคุ้มครองโลกเฟส 1 สำหรับประชาชนทั่วไปที่เคยผ่านการอบรมแล้ว 2. โครงการอุปสมบทบูชาธรรมวันคุ้มครองโลกเฟส 2 สำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยผ่านการอบรมธรรมทายาท 3. โครงการอบรมสามเณรยุวธรรมทายาทสำหรับเยาวชนชายอายุ 11-13 ปี รุ่นที่ 29 4. โครงการอบรมสามเณรมัชฌิมธรรมทายาทสำหรับเยาวชนชายอายุ 14-17 ปี รุ่นที่ 25 5. โครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษาสำหรับนิสิตนักศึกษารุ่นที่ 48 6. โครงการอบรมธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลสำหรับนิสิตนักศึกษารุ่นที่ 6 และ 7 โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรม พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์โครงการบวช ผู้ปกครองและคณะญาติมิตร ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณ ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยจิตที่ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีขอขมาและพิธีมอบผ้าไตรให้แก่นาคธรรมทายาท ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทอง คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทางเข้า 5 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นการขอขมาผู้ปกครองในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกิน เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ พร้อมทั้งรับบาตรและผ้าไตรจากผู้ปกครอง เพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม และเป็นเครื่องอัฐบริขารระหว่างอบรมในโครงการ ยังความปลื้มปีติใจให้แก่ผู้ปกครอง รวมทั้งนักธรรมทายาททุกท่าน ต่างหลั่งน้ำตาเย็นออกมาด้วยความปลื้มปีติใจ ซึ่งเป็นวันที่ทุกท่านรอคอย เพราะเพศสมณะหรือเหล่ากอของสมณะนั้นเป็นชีวิตที่มีแต่ความสงบ จากนั้นเป็นพิธีบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาโพธิวงศาจารย์ ราชบัณฑิต ปริญญาธรรม 9 ประโยค เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคธรรมทายาทเพื่อประคับประคองจิตใจให้เข้าถึงธรรม เป็นสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะ เปลี่ยนห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสตร์คือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยไตรสรณคม และศีลอันงดงาม ในโอกาสนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในขณะที่ทุกท่านได้เป็นสามเณรได้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ถูกต้องงดงาม น่าศรัทธาเลื่อมใส ได้ฝึกฝนความเป็นระเบียบ จะลุกนั่งกราบไหว้ก็ดูงดงาม เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็น นี่คือหลักปฏิบัติเบื้องต้นที่เราได้ฝึกฝนได้ซึมซับจนสามารถปฏิบัติประพฤติได้อย่างงดงามถูกต้อง แม้ในวันข้างหน้าจะลาสิกขาไปแล้ว ก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ จะได้เป็นแบบอย่างว่า เมื่อได้มาบวชแล้ว ได้ศึกษาเล่าเรียนได้ฝึกฝน ก็จะสามารถปฏิบัติได้ต่อไป และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้บุคคลอื่นได้ประพฤติปฏิบัติตาม สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ทางวัดพระธรรมกายได้ถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์ เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ด้วยครับ